ตัวพระ เริ่มต้นจะต้องกันเข่าออกไปทางด้านข้างของลำตัว จากนั้นใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง ใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ใกล้ๆกับเท้าที่ยืน โดยที่ส้นเท้าที่ประยังคงแตะพื้นอยู่ และให้เท้าอีกข้างหนึ่งยืนย่อเข่ารับน้ำหนักตัว กระดกปลายนิ้วเท้าให้งอนขึ้น แล้วยกเท้าขึ้น เริ่มจากการงอเข่า ยกเท้าขึ้นหักข้อเท้า และเชิดปลายนิ้วหัวแม่เท้าให้งอน เท้าอีกข้างหนึ่งวางราบกับพื้น งอเข่าลงเพื่อรับน้ำหนัก ในการปฏิบัตินั้นของตัวพระจะกันเข่าออกไปทางด้านข้างของลำตัว ใช้เท้าข้างใดข้างหนึ่ง ใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ใกล้ๆกับเท้าที่ยืน โดยที่ส้นเท้าที่ประยังคงแตะพื้นอยู่ และให้เท้าอีกข้างหนึ่ง ยืนย่อเข่ารับน้ำหนักตัว กระดกปลายนิ้วเท้าให้งอนขึ้น และยกเท้า โดยเริ่มจากการงอเข่า ยกเท้าขึ้นหักข้อเท้า และเชิดปลายนิ้วหัวแม่เท้าให้งอน เท้าอีกข้างหนึ่งวางราบกับพื้น งอเข่าลงเพื่อรับน้ำหนัก